สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Nissan Sunny Neo นะคะทุกท่านรถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะหน้าเดิมๆนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรูปโฉมของรุ่นท้ายแตงโมนะคะทุกท่าน เจ้าของบอกขายตามสภาพนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ช่วงตัดใหม่ค่ะทุกท่าน ภายในกว้างนะคะ เป็นเบาะหนังโทนสีครีมค่ะ วี ไอ พี เลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังค่ะทุกท่านกว้างขวางใส่ของได้เยอะเลยนะคะ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อดูรถกันก่อนได้ค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ โทรไปคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ